เปลี่ยนอริยบทดีไหมคะ ช่วยกันร่วมสร้างสายสัมพันธ์ให้มันสนุกสนานดีไหมคะ เอาเพลงสนุกสนุกนะคะ ให้ความร่วมมือด้วยค่ะ
มาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวต้องเศร้าของเราทนนาน โลกคือนคร
ขอโทษทีครับโทษทีโทษทีครับ
ขอโทษนะคะ คือดนตรีรับเราไม่ได้ ดนตรีรับเราไม่ได้ สาวสองพันปีค่ะ โอเคกำกำลังจะเชื่อมประสานกันนะคะ
เจ้า
ขอแก้ตัว โอเค ให้ความร่วมมือด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ให้ความร่วมมือ
ขอเชิญ วุฒิชัยธรรมดีครับ เป็นคำเรียกร้องจากฝ่ายราชินูครับ เชิญครับ อุดรคิดที่คำแรก
ปล่อยไปตามบุญ อย่าทำบันดาล อย่ามัวต้องซ้ำ มันเป็นไง เชิญน้ำลา ร่วมมาทานดวงใจ ถึงทุกข์ใจ ทำให้ใจ สุขกันเถอะ อย่ามัวรีรอ อย่าทำให้